สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลิน Power Home ก็จะพาทุกคนมาพบกับโครงการหมู่บ้านอิงลดา บนถนนลำลูกกาคลองสี่กันค่ะ เราจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยนะคะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน และสามารถจอดรถหน้าบ้านได้อีกสองคันนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสนามหญ้าไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะคะ ส่วนด้านข้างและด้านหน้าบ้านก็จะปูด้วยกระเบื้องนะคะ เรามาดูพื้นที่ด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะสามารถวางโต๊ะกินข้าวได้ หรืออาจจะเป็นโต๊ะนั่งเล่น หรือจัดเลี้ยงสังสรรค์กันก็ได้นะคะ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นถังสำรองน้ำค่ะ ติดตั้งให้ใหม่เลยนะ แล้วก็ปั๊มน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ เราก็จะมาพบกับห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะคะ ในตัวบ้านสามารถจัดบ้านตามสไตล์ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นครัว ครัวในนะคะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือมีครัวนอกและครัวในค่ะ เรามาดูครัวในกันเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นครัวในนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูครัวนอกกันเลยนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นครัวนอกค่ะ สามารถทำได้ทั้งครัวนอกครัวในเลยนะคะ เราก็จะมาดูห้องน้ำด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องค่ะ พร้อมกับห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมด้านบนกันเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสามห้องนอนนะคะทุกคน ด้านนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ master room นะคะ โอ้ห้องนอนใหญ่มีขนาดกว้างมากเลยค่ะทุกคน เรามาดูห้องนอนเล็กกันนะคะ ห้องนอนเล็กก็จะมีขนาดเท่านี้ค่ะ สามารถวางเตียงได้หกฟุตได้เลยนะคะ อีกห้องหนึ่งก็มีขนาดกว้างเหมือนกันค่ะ สามารถวางเตียงได้หกฟุตเหมือนกันนะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หลิน Power Home ค่ะ